า,านั่งสาบทวเนีส่งเตือนตกป่าไทยกำอันไหลนอคำกระสังจำมาพอผานั่งรอบอกมีไหลสเร็จไปหอดเทีเห็นมาทีพป,ป่าเวทเจ้าทรงเศรายู่ปางบุดสรีเก่าอ่างปาร,ร่มไว้เอาใจว่างคำเออ เมสิไปขว้วอนต่อบิดอนในท่อนเดือนพานางเมืองจ่าเลียวสาดไปหอดพาพีอันสุริกับว้ทุนเจ้าเราขเดีลูกเข้าผิดท่อนี่ลำเทืองที่เหลี้ยวสั่งบ่อเดียวเร่โมงสองขึ้นเข้าเกีย่ย ทำแต่ดีบมาเรื่อยบ่เดียวไรให้ค้าบัดผิดมารำคังสั่งสิไรไรนียรสังตัวเดียวท่อนี้ยังสิเกิืงบาบุญดองเพ่เอ้ยโบสการทุนนะโหสิให้อยู่ข้องเมืองบาน นับแต่วันวันวนานไหไลยที่บบปากตอผ่านั่งแข้นจอก่อเสียงสีเว้ากับเป้ารา,ายผ่านั่งไฟน้ำตาให้กลับไปหาพระเวทสมเพลศรีลูกเจ้าผ่านั่งเว้าอ้อยปะารมวางคำเอือ ไม่ได้ไปกาบกลมบานุหม,มทาราขอขมานำองค์พรยอดคุณบุญฟ้าเพื่อนบื่จ่าน้ำลวยถึงข้าวสวยต้องจำห้างอ,อกของเม่สิแตกม่างมาร้อยสินปิ้นหานแล้วมาทเทอ เจ้าย่าโศาบันมันหดวางเข้ากามาจากสีทําประการไหลยาบอมมีคำว่าหดสาวร์เกว่ว้เปี่ยนเพ่งฮักหอกกันเด้อบานใดเด้เหาสิพบพอขึ้นคงอวยหา สงสารเดีสงสารดีอ่อนลาลาดลาดทั้งจอมสรีญาเอ้ยทั้งกันหาสารีปู่อ่อนเ h a u ยั a n g n o ถึงกล่าวพ้อยสีไลบ้านสองลานสิภาคญาไปสิมานังไก่สีโพให้สวงเงา ยามหลานอยูหยอกเย้าขึ้นมานั่งเมาตากนาอินดูผู้พาคปาน,นิษงามยามจองหลานทั้งสองข้างสีไหลป่างไปน้ำพอญ่าสียู่จังไลนย่านเตจใจขาดเมียงขาดนุ่งหน่อยอ่อนหลาน หมดความวังแม่นิยานแต่ตายจากรวงสมอนเวทสันหลอนคำเอ้ยเมนิเสียใจลอนละกลัวสิคำเวนผลกลับขึ้นมาย่านบ่เห็นหน้าแม่ลูกคำเอ้ยหมดหนทางบอนสิแก่สะออนโอ้โอโอ หังมโนเมื่อนั้นโพธทียันเจ้าสันหลอนพญาเวศสมเพจพระเม,ะเ,มเจ้าผูทา้ทรงเสรามุนมองถึงข้าวกแรแลนต้องกับเป็นเรื่องธรรมลาหลอกแม่เอ้ย บ่ต้องโศกกะคิดโศกกะสั่นเสนเศร้ารำของเฮาข้านี่ประลืมที่พอผ่านไปกะบ่ทุกบานนั่นสาหักตั้งกันนั่นละนาสทธาเออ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 เอาสา จังซีเดอร์ขาน่อยออกมาฮะอารัมมาบดก่อนสิทธิ์บอกให้มันถือถือเดอร์ขาน่อยเดอร์บอบอแม่นยังไรพ,พอพอนางฟังเฮาอยู่ได้เฮาบอกให้มันถือเขน่อยเออขอน้อมใยแลคุณภาษีรัตนาตรายัยบอกมันจังแจงขอน้อมนมัสการพระเทราโนเทระเอะเอา บัตรคือพอเติมเ้าก็ว่าขอเจริญพรท่านอาจารย์มหาบุญเติมศีบุญเฮื่องอจังเซนเดอร์ขาน่อยเด้อบอกให้มันถือเด้ขอขาน่อยอสำคัญนะเอาบัตนี้ขาน่อยสีนิมุ่นต่อคืออาจารย์บางนึ่งนี่เ,เดียวเท่ทยาเดียพอเพิน่นจีให้คำตีสม้มคอมเมนต์อียังกะดถาฟังตอนสุดท้ายเด้ขอขาน่อยเด้อบัดนี้องค์ต่อไป พระอาจารย์คำลอยบัตรทองสุภาพอันนีมนต์เขาหน่อยจะคำลอยจะคำลอยนะคำลอยเนาะกันหน่อยเนาะอานิมุ่นกันหน่อยอะดู ก่อนอื่นเบิดก็ขอ,อน้อมไหวแด่คุณพระศีรัตนรฏย์ขอน,อน้อมนมัสการพระเทลานุเทละ,จะเจริญสุขจเจริญพรทางท่านอาจารย์มุนเติมสีบุญเฮืองอตเมื่อนีอ้ขน้อยจะได้มาเยี่ยนแลในการวันพระเวษผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขอขอภัยนํานับ